สวัสดีค่ะพบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตสต็อกรถชายคลองกันหน่อย นี่คือสต็อกรถนะคะ ลูกค้าที่ใหญ่ที่สุดในย่านหนองจอกนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็น รีโว isuzu นะคะ ลูกค้านี่ตู้ทึบเลยนี่ทั้งที่ว่าจัดทรงแล้วยังไม่ได้จัดทรงนะคะ ลูกค้า นะคะ มีให้ลูกค้าเลือกเลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 399,000 บาทค่ะ ลูกค้าเป็นรีโวปี 2016 นะคะราคา 399,000 บาท แล้วก็ isuzu 1.9 นะคะ ปี 2016 439,000 บาทค่ะ นี่นะคะ มีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะเลยนะคะ จะใส่คอกใส่ตู้ได้หมดเลยนะคะล้อหลังกระทะผ่านเราก็ใส่ให้นะคะ อันนี้เป็นล้อรถที่รอ นะคะ ให้เราจัดทรงให้ค่ะลูกค้ารถทุกคันประวัติไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ อันนี้เราการันตีได้เลยค่ะ บอกได้เลยว่ารถสวยค่ะ รถสวยทุกคันจริง ๆ ค่ะ ไปดูจากรีวิวได้นะคะ ที่เพจรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้เลยนะคะ ลูกค้าต้าเป็นเซลล์ที่นี่นะคะ ถ้าเกิดสนใจคันไหนก็ add ไลน์ต้าจากเบอร์โทรด้านหน้าจอได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่ารถสวยจริงๆค่ะ สวยทุกคันนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูคันนี้กันก่อน รถเดิมๆเลย นี่ตุ่มดูรถได้เลยนี่นะคะสะอาดสะอ้านภายในเนาะ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็น โตโยต้า Revo 2.4 นะคะ ปี 2019 ลูกค้าราคาอยู่ที่ 469,000 บาท ลูกค้า ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ปี 2019 นะคะ ลูกค้านี่ วิทยุ CD MP3 บลูทูธนะคะ เบาะเบอร์นี่เลยนะคะ นี่ภายในใหม่มากลูกค้า ตัวนี้เนาะรถไม่มีประวัติอย่างที่บอกค่ะ ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม อันนี้คือจะเป็น ย่อยๆนะคะ ลูกค้านี่จะใส่คอกใส่ตู้ได้หมดเลย นี่ค่ะที่ให้ดูอันนี้ก็คือจะคร่าวๆ อันนี้จะเป็นเพลาเดิมนะคะบรรทุกประมาณ 2.5 ตันได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้เสริมแหนบเราก็ได้นะคะ ถ้าเกิดจะเพิ่มมา นี่เลยค่ะ ตู้ใหม่เลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะรถก็จะเป็นประมาณนี้เยอะมากค่ะ ที่ร้านมีให้เลือกกว่า 250 คันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเชิงพาณิชย์ก็ดีค่ะ ลูกค้ารถ SUV รถอีโก้คาร์รถเก๋งขนาดเล็กเครื่อง1,500อะไรมีหมดเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เลยเนาะยังไม่ได้ใส่ตรงใส่ตู้เลยค่ะ ลูกค้าเรามาอัปเดตนะคะ สต็อกรถให้ลูกค้าดูบ้างนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ เป็นคันๆให้อีกทีนึงนะคะ แต่ให้รู้ว่าที่นี่มีอะไรบ้างค่ะ ลูกค้านี่ไม่แท้ไม่เดิมจากศูนย์ตัวนี้warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ ปี 2021 นะคะ ราคาอยู่ที่ 59,000 บาท รถปี 2021 กุญแจรีโมทด้วยประตูไฟฟ้านะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปใส่ตู้มาก็โหจัดทรงสักหน่อยหนึ่งนะคะ ลูกค้าหล่อเลยแหละ บอกได้เลยหล่อเลยนะคะ รถตู้เย็นแล้วก็มีนะคะ ลูกค้านี่ เดี๋ยวจะมารีวิวให้อีกทีนึงนะคะ นี่รถตู้เย็นนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ต้องรอด้วยนะคะ แล้วก็รถอนุมัติก็คือ รถตู้เย็นถ้าเกิดใช้เงินก็อยู่ประมาณสัก30,000หน่อยๆนะคะ ลูกค้าเนาะ บอกได้เลยว่ารถตู้เย็นภายในใหม่มากค่ะ ลูกค้า อุณหภูมิติดลบเนาะนี่ไม่ต้องรอนานเลยค่ะ ที่นี่มีรถเลยนะคะ อนุมัติก็คือรับรถได้เลยภายในวันก็ได้เลยนะคะ รถที่นี่แค่ถ่ายน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อแค่นั้นเองค่ะ ลูกค้าสำหรับรถตู้เย็นคันนี้นะคะ อยู่ที่ 659,000 บาทค่ะ เป็นรถปี 2021 ด้วยนะคะ ลูกค้าอุณหภูมิติดลบนะ โอ้ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆลูกค้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเซลล์ได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ยินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้เซลต้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ